สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พามาเที่ยวริมกวานพะเยานะคะ มาที่ โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยานะคะ แล้วก็พอดีอยู่ริมกวาน ริมกวานก็ดู ดูกวานพะเยากันนะคะ พามาเที่ยวค่ะ ยังไงก็ แวะมาชมมาพักที่นี่ได้นะคะ ตรงนี้แต่ไม่บอกนะคะพิกัดไม่บอกว่าโรงแรมอะไรนะคะ แต่เพียงแต่บอกให้รู้ว่าริมกวานพะเยาแค่นั้นเองนะคะ ก็ มีเห็นทิวทัศน์สวยงามนะคะ สวยมากมีต้นบัวมีดอกบัวด้วยนะคะ เนี่ยตรงนี้ริมกวานตรงนี้มันเป็นมันเป็นมันไม่ใกล้ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ใกล้ที่กวานพะเยานัก เป็นเพียงแต่ว่ามันติดกวานพะเยาแต่ว่ายังมีสระบัวอยู่นะคะอยากบัวบัวดอกบัวสวย นะคะ สวยมาก ตรงนี้ สุดยอดเลยค่ะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมนะคะ ตรงนี้น่าพักมากเลย ดูภูเขาภูเขาที่ด้านนู้นด้านฝั่งกวานพะเยาตอนนี้เมฆเมฆหมอกกำลังปกคลุมอยู่นะคะ ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เอ่อ ทำคลิปอะไรเออไม่ได้ไลฟ์สดเนาะไม่ได้ไลฟ์สดอะไร ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกับช่องภัทรสรสตอรี่ด้วยนะคะ ก็ฝากด้วย ยังไงก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกับภัทรสรสตอรี่นะคะ มาเที่ยวค่ะมัน มันเป็นวันหยุดติดกันหลายวัน ช่วงวันหยุดอยู่กับญาติพี่น้องอยู่กับเอ่อครอบครัวเนาะก็ใช้เวลากับครอบครัวให้เยอะ เพราะว่า ช่วงก่อนๆมาก็ ไม่มีเวลาให้กับครอบครัว เพราะว่าครอบครัวอยู่ต่างที่ต่างแดนต่างคนต่างที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็เลย ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนมากกว่า เพื่อน YouTube แต่ตรงนี้ พอญาติพี่น้องมาเราก็ต้องใช้เวลากับญาติพี่น้องให้เยอะที่สุด ตักตวงเอาความสุขที่เป็น ความอบอุ่นของ ครอบครัวนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับภัทรสรสตอรี่ด้วยนะคะ วันนี้มาทำคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมเข้ามาแวะให้กำลังใจนะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ภัทรสรสตอรี่ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิม บางทีไม่ได้ไปตรงไลฟ์สดก็ไปย้อนหลังให้นะคะ ไม่ ยังไงก็จะดูให้คืนนี้แหละ คืนนี้จะเที่ยว คืนนี้จะไปแว้นแว้นแว้นให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องเนาะแต่ช่วงกลางวันก็ได้บ้างเหมือนกันแต่ได้ไม่เยอะ ถือว่าเวลาไม่ค่อยมีนะคะ เวลามีน้อยเนาะ เวลาช่างมีน้อยเหลือเกิน ก็ฝากเป็นกำลังใจกับ เพื่อนพ้องน้องพี่ของพวกเรา เอฟ ซี พอตอทุกท่านนะคะ วันนี้ เอฟ ซี พอตอก็มาเที่ยว มาเที่ยวก็ฝากเป็นกำลังใจกับ เอฟ ซี พอตอทุกทุกท่านด้วยนะคะ ก็ฝากด้วย ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านถ้าเข้ามาก็เห็นภาพสวยๆยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ว่าติชมได้นะคะว่าการถ่ายทำวิดีโอใช้ได้ไหมเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ